สบายดี สบายดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องบ่าวเตชิน อยู่ไฮ่อยู่นาทุกคนเอ้ย ฝนก็ตกยิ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 อยู่ โอ้ย สองมื้อสามมื้อแล้วพายุเข้านะ น้ำสิท่วมบ้านแล้วทุกคน อิหยังลูกสาวนั่นกะ
สบายดีป่าลุง
นั่งอยู่ในตารางนั่น อยู่สามสี่แม่ลูกทุกคน แล้วก็คนน้อยแล้วก็นอนพุ้น ฝนตกแล้วก็วันนี้เฒ่าแม่ก็บ่ได้ออกมา พ่อก็บ่ได้ออกมา เพราะว่าเพิ่นสิไปเฮือนดี อ้ายเขยเพิ่นเสียเนาะ อยู่ปากช่อง เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเฮือนดี แล้วก็เลยอยู่สามสี่แม่ลูก คนน้อยนอน เฮาก็ไปเกี่ยวหญ้าของก็ขึ้นมา ผมเปียกอยู่ งัวก็ออกอันนั้นบ่ได้เด้ เพราะว่าอันมันฝนตก น้ำก็ขึ้นไวๆ เนาะ เพราะว่าบ้านพังแล้ว น้ำอยากท่วมบ้านแล้วจะน้อยกะ โอ้ย คันฝนยังตก
มาแล้วเด้อ
ตกในนี้บ่เซาหั้นแม่นบ่เหลือแล้วทุกคนเอ้ย พิลึกเด้ ฝนตกรินเลยทุกคนเอ้ย โห บ่ได้ไปไสมาทางใดแหละ หวานนี่ก็ปลูกอันมักสาลีก้นลงมาตะลุ่ม ก้นขึ้นมา ขึ้นมานะ มาปลูก มันงำกันแล้วเฮาก็ปลูกนั่นแหละ สวนกระเจียวทุกคน ได้กินหลายเทื่อแล้ว แต่เฮาบ่ได้อันถ่ายคลิปให้อันพี่น้องเบิ่งซ้ำ สวนมันฟ้าถืกฝนทุกคน จะแม่นงาม งามมาแท้ว่าผู้ ขึ้นแนมสิบ่เห็นหยังแล้วบาดนี้ มันนะ ฝนตกได้นี่ทุกคน ตกอยู่ยิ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 อยู่ งัวก็อยากออกเลยนี่ ไปเกี่ยวหญ้ามาให้ ไปทางใดก็บ่ได้ โอ้ย ฝนตกริน เหมาะกับการนอนเว็นแล้วเนาะทุกคน <laughs> ข้าวนาก็งามๆ เฮาบ่ได้ลงถ่ายให้เบิ่ง ลุ่ม ฝนตกไปไสก็บ่ได้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่ได้เฮ็ดหยังดอกทุกคนเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิป สามสี่มื้อถ่ายเทื่อหนึ่ง บางเทื่อก็เฮ็ดแต่เวียกโลด บ่ได้วนเฮานำถ่ายคอกถ่ายคลิปทุกคนเอ้ย โอ้ ผัวเว้าเฮ็ดเวียกก็ถ่ายโลดแล้วผู้ชาย มันบ่มีตากล้อง ได้ตากล้องขาวแต่นอก ตากล้องก็ได้ อันนี้สวนมัน ฝนตกพายุเข้า โอ้ย เห็ดก็ออกแล้วทุกคน เมื่อวานนี่ไปหาเห็ดกับสาวหมุยน้องใบมอน ได้พอแกง นี่แต่เห็ดบาน <laughs> ไปก็ได้
บ้านเฮ็ดบ้านเอาปิ้งป่น
บ่ได้ป่นซ้ำ แกงกินเบิดเลย
ก็แซ่บ
อยู่น่ะ
บ่มีแนวกิน
นอน ยามแลงแล้วบ่าวเตชินออกมา
มื้อเช้ากับมื้อ
มื้อเช้าแล้วก็มื้อ มันว่ามันตายทุกคน มันแล้วมันก็งามๆ เลยค่ะ มันขึ้นเลย หมากถั่วดิน หมากสาลีทางนั้นก็งามงาม โอ้ย ฝนก็ตกอยู่หยิๆ อยู่
มันเป็นหมากแล้วจ้ะ
เป็นแล้ว แต่หมากมันยังอ่อน มาทางนี้แฮงงามมันนะทุกคน ทางลุ่มนะแฮงบ่ว้าว ทางพุ้นเนาะเด้ เห็นแต่ปลายนะ แฮงงามทางพุ้น มันนะพุ้น ท่วมหัวได้นะ แหนมเห็นนี่
ข้าวก็งาม
ข้าวก็งามบ่ งามมาแหละข้าว ในใส่ปุ๋ย <laughs> งามเลย วิดน้องเลยเด้อ นอนเว้น ฝนตกหลิ้นก็เฮ็ดหยัง คลิปก็บ่ถ่าย น้องหมุยเอ้ย ไปหาหยังเด้ ก็สิได้แนวนี้ ฝนตกเยะๆ นี่ ไปหาเห็ดก็ไปบ่ได้ มันเปื้อน มันเปียก มุนมัดไปวานนี่ก็ โอ้ย เห็ดก็เปื่อย พอเห็ดได้
ต่อไปคนสิเปื่อย
คนบ่เปื่อยแล้ว แต่หนาวติ นอนก็เย็นๆ อยู่นะ
มาแล้วก็จักแม่นยัง
ผู้เฒ่าก็ยังออกมาอยู่ ผู้เฒ่าพุ้นน่ะ นะ สวนขัวเฮากินหลายรอบแล้ว สวนผัก โอ้ย ผักแมงลักเพิ่นจะแม่นงาม เต็มสวน ผักก็งามมาเถอะว่าเนาะ ฝนตกหน่อยก็อยากเปื่อย หัวสิงไข่ก็กอบักใหญ่เลยเนี่ย เอาหมด มื้อเช้านี่เก็บเห็ดละโงก ดอกหนึ่งอยู่เนี่ยนะ มองคอกไก่อยู่ลุ่มหนองปลา
ปลากระตัวบักใหญ่
แม่น
ตะกี้เอามาตัวน้อย
เดี๋ยวนี้ใหญ่เนาะ หลายๆ เอาหำไปหว่านให้มัน ปาดโธ่ นั่นคือมันเด้อทุกคน เนี่ยไปเขียวๆ เขียวอีหลี แม่นทุ่งนา นี่ค่ะ มันก็เขียว โอ้ ทุ่งนาก็อยู่ เขียวกุ้มๆ คือกัน มันบัง สวนมันบัง นี่คือหนองหลังบ้าน อยู่ทางหลัง แล้วก็มีสวนขัวเฮา หมากอึหมากแตงก็บ่อึดเนาะ อยู่นะ ลูกก็บ่ยากเลย กินแต่หมากอึกับหมากแตงก็แล้วอะ
หมักแตงบ่อยากเลย
อยากแนวอื่น โอ้ย พายุเข้า น้ำเซกับบ้านพังเลยทุกคนเอ้ย มื้อวานนี้ข่าวเมืองเพิ่นมาถ่าย เฮาก็เบิ่งแต่ข่าวแล้วบ่ได้เข้าเมือบ้าน นอนอยู่นา สองคืนสามคืนแล้ว
มันคืออะไร ยังจัก
คันอันนั้นก็สิได้เมือเก็บเครื่องเก็บของแล้ว พากันออกมาอยู่นาพี้ละ เอาแหละทุกคน ถ่ายฝนให้เบิ่ง <laughs> บ่มีแนวถ่าย มาฮอดนี้เฮาก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวเตชินเลยเด้อทุกคน สบายดี บ๊ายบาย